สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้มาฝากค่ะ มัดรวม 3 สำนักในคลิปเดียวแนวทางลาวพัฒนางวดวันพุธเนาะวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 ค่ะจังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดไลค์ค่ะซอยกันกดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ทางช่องเนาะเป็นกำลังใจให้เซียนซองและกะเป็นกำลังใจให้เจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขเซียนต่างๆนะคะ ที่เพิ่นได้เอาแนวทางดีๆ มาฝากมาแบ่งปันเฮาแบบฟรีๆค่ะ คลิปนี้มัดร่วม 3 สำนักนะคะ มีของผู้ใดแน่กะมีแนวทางของเซียนโคราชนะคะ พอเซียนสองห้องค่ะ แล้วกะลาวปริศนาค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับของปูสุเมียบนะคะ มือนี้นะคะน่าจะบ่มีแนวทางของปูนะคะ เนื่องด้วยว่าเซียนสองได้ทักไปแล้วนะคะ ไปสอบถามแล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีการตอบรับมาสิแม่นปูติดกิจนิมนต์หรือจังใดบุคุณพ่อคุณแม่ ปกติแล้วนะคะ ปูสุเมียบเพิ่นจะส่งมาให้ตั้งก่อนเลขออกแล้วก็คือ เมื่อวานนี้นะคะน่าจะได้ส่งมาแล้วแต่กับบ่มีนะคะกะแสดงว่าปูอาจจะยากอาจบ่สะดวกนะคะจังใดกะคอยติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เอามือที่ปูสะดวกให้เฮากันแล้วกันเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะเซียนสองได้ลงไปแล้วสำหรับแนวทางนะคะของผู้เฒ่านำโชคนะคะ บทสัมภาษณ์ของพ่อสุระคือเก่าจังใดผู้ใดที่เป็นแฟนคลับพ่อกะฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแน่อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ เบิ่งให้ครบดูให้หมดนะคะ จะได้ตัดสินใจถูกว่าวันนี้ลาวเป็นตะคือโตใดนะคะโตใดเป็นตะผ้าเฮาโชคเฮาหมานเนาะคุณพ่อคุณแม่เว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะ มีไผโชคหมานกับลาวปริศนาบ่ขั้นเลขเขาเนี่ยเว้าคือแต่ดี FC ว่า <laughs> เอานี่เด้คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งดู00มาอีหลีบัดเนี่ยเลขลาวมือนั้นออก820086ว่าสั่น มา00อีหลีโอ้ยมือนี้สิเบิ่นอีกบ่เนาะเป็นตาเบิ่นอยู่ดีเส้นซองว่า เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะว่ามือนี้ลาวปริศนาเพิ่นจะฟันตัวใดมือนี้คิดว่า ม่นหาผัดนะคะ คิดว่าน่าตัวนี้มาแน่นอนนะคะ แล้วก็มี FC ที่เพิ่นโชคดีโชคมาเนาะคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะจะซองกะขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ได้ให้ค่าสมุดนะคะของลาวปริศนานะคะกับบ่ได้หลายดอกแต่ว่ากะดีเบิดนะคะให้เท่าใดก็ดีเบิดกะขอให้มือนี้เฮงเฮงอีกนะคะ มือนี้ขอให้ลาวปริศนาแตกอีก คุณพ่อคุณแม่จะได้โชคได้หมานกันอีกเนาะอ่ะไม่เว้าหลายยายห่างแล้วนะคะ จวดจัดฟาดยาวเลยแล้วกันนะคะสำหรับแนวทางลาวมือนี้ขอเปิดสำนักแรกนะคะเส้นซองขอเปิดกันที่ เซียนโคราชละกันคุณพ่อคุณแม่คะเป็นยังคือเปิดโตเซียนโคราชคลิปแรก ต้นคลิปสำนักแรกนะคะก็คือ ฉายาของเพิ่นนะคะถ้าได้หลุดหลุดไม่เกินงวดงวดเมื่อกี้เซียนโคราชหลุดไป1งวดงวดนี้ละมือนี่ละเป็นตะจับตามองนะคะเป็นตะโดดซักของเพิ่นนะคะ ตั้งแต่นำเสนอมามักจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะจับตาดูให้ดีเลือกให้ถือคุณพ่อคุณแม่คะสำหรับแนวทางของเซียนโคราชในมือนี้เนาะ นี่ค่ะ เลขลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่5กับ0เน้นหนักไปที่เลข0ค่ะ หลักลอยเล่ามือนี้นะคะเซียนโคราชไหมามีเลข0เลข5และก็เลข8งวดเมื่อกี้หลักลอยของเพิ่นกับเขานะคะจับตามองหลักร้อยด้วยเนาะ จับคู่มาให้นะคะเซียนโคราชจับมาก็มี30 08 58 59 38 35 39 05ค่ะ ชุดกันอีก3หางนะคะกันไปที่34 48และก็28นะคะถ้าผู้ใดรู้สึกว่าทุนน้อยอยากให้เซียนโคราชเน้นให้แน่นะคะเซียนซองกะได้วงกลมโตที่เพิ่นเน้นมาให้แล้วนะคะเพิ่นเน้นหนักไปที่เลข30 08 58 38 35และก็05ค่ะคุณพ่อคุณแม่วงกลมไว้ให้แล้วสำหรับตัวเน้นเนาะ และกระทัดมานะคะเป็นเลข3ตัวที่เซียนโคราชจับมาให้มื้อนี้นะคะ058 508 048แล้วก็538ค่ะและก็ฝากเลข4ตัวมา1หาง3058ตามนี้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะแนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนโคราชค่ะ ลองเลือกเบิงนะคะมาคู่ใดก็ลองพิจารณาเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่ น่าสนใจอยู่นะคะคือจังที่บอกหั่นละ สถิติที่เคยเฮ็ดมานะคะที่เคยนำเสนอแนวทางของเซียนโคราชก็คือ หลุดแล้วงวดถัดมาเข้าทันทีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนใจพอสมควรค่ะ โอเคเนาะเอาลงได้บาทที่นี่ปวดแขนแล้วนะคะเอาก่อนสิไปเบิ้งนะคะสำนักที่2ของคลิปนี้นะคะขอพักเบรกโฆษณาเนี่ยจักหน่อยนะคะเดี๋ยวสิลืมข้าวผู้ใดนะคะอยากสั่งครีมนะคะคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ80กระปุกนะคะล็อตนี้ถ้าหมด80กระปุกนี้อาจจะต้อง เขาเอิ้นว่ายังขาดสต็อกประมาณครึ่งเดือนถึง1เดือนนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ใส่อยู่นะคะครีมกำลังจะเบิดอยากให้คุณพ่อคุณแม่มาตุนไว้แน่จากกระปุก2กระปุกแน่นะคะเพื่อ ตอนที่ครีมหมดนะคะครีมกับเซียนซองเบิร์ดแล้วก็ครีมกับของคุณพ่อคุณแม่เบิร์ดจะได้ใส่แบบต่อเนื่องเนาะสำหรับครีมตัวนี้นะคะซอยเรื่องอีหยังนะคะใครสนใจนะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าหลักๆเลยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะคนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความชุ่มชื้นอยากได้ครีมดีๆโตซอยดีๆนะคะไปซอยบำรุงนะคะแนะนำเอาตัวนี้ไปเลยใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2-4 กระปุกนะคะผลลัพธ์เห็นชัดเจนแน่นอนนะคะหน้าขาวขึ้น 2-4 ระดับแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่ทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเซียนส่องมีกันแดดพร้อมสำหรับทาคุณพ่อคุณแม่บ่รู้ว่าสิใส่กันแดดตัวใดกะเป็นกันแดดที่มาคู่กับเขานะคะเซียนส่องมีให้นะคะเป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะ SPF 50 นะคะ PA บวกบวกเนาะ ถ้าเป็นสี กันแดดเป็นสีเบจก็จริงแต่พอทาแล้วนะคะบ่เฮ็ดให้หนาวอกหนาลอยผิวแพ้ง่ายใส่ได้ค่ะจากสิบอกภาษากลางหรือภาษาอีสานนะบัดนี้ สลับจับเปลี่ยนกันอยู่งงเจ้าของแล้วเนาะผู้ใดสนใจนะคะกะติดต่อมาสอบถามตามเบอร์ที่เซียนส่องลงให้นี่ละผู้ใดที่เคยใส่อยู่หรืออยากสิลองใส่กะลองโทรมาสอบถามหรือว่าทักไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะชื่อไลน์จะชื่อว่าบุญนำโชค3นะคะคุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์แล้วหรือว่าเพิ่มเพื่อนจาก ID แล้วให้ทักแชทนำนะคะบ่แม่นว่าเพิ่มเพื่อนมาซื่อๆหนูบ่สามารถเข้าไปส่งรายละเอียดให้ทุกท่านนะคะ แชทมันจะมีคำว่าแชทหลังจากที่เพิ่มเพื่อนหั่นละกดคำว่าแชทปุ๊บนะคะแล้วก็ส่งข้อความไว้ด้วยนะคะว่าสนใจครีมนะคะทิ้งไว้แค่นั้นละเดี๋ยวหนูจะไปส่งรายละเอียดทุกอย่างให้นะคะสำหรับใครที่ทักไลน์มาเนาะหรือถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นหนูหรือเปล่านะคะก็โทรมาก่อนก็ได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ 0940292674 นะคะเบอร์นี้เลยนะคะเจ๊ซองเป็นคนตอบเองดูแลเองหมดทุกอย่างนะคะฝากไว้หน่อยเนาะเอ้า เว้ามาหลายใหญ่ห้างขายตะควางว่าสั่งผู้เพิ่นอยากสิให้ค่ะนะเบิ่งตัวเลขกันต่อนะคะ สำนักที่2นะคะมาต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ ลาววันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องเด่นวิ่งรูดไปที่0กับ2เน้นหนักไปที่เลข0ค่ะ จับ3โตมา4หางเนาะ240 260 280แล้วก็284 4คู่4หางนี้นะคะลองเอาไปพิจารณาเป็นตาแตก3โตอยู่ที่พอเซียนสองห้องก็ได้ พ่อแม่นั่นไม่โตที่หนูคิดไว้นะมาที่นี้นะคะจับคู่เด่นนะคะมี40ค่ะ60 80แล้วกับ84คู่ร่องอีก4หางนะคะร่องไปที่24 28 26แล้วก็46ค่ะ มีแค่นี้เลยนะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ น่าสนใจพอสมควรนะคะลองเบิงเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้า เดี๋ยวเซียนส่องจะพาไปต่อสำนักที่ 3 แล้วนะคะ คลิปนี้จวดแน่จักหน่อยนะคะ มีแค่สามสำนักนะคะ โอเคนะคะ ปิดท้ายนะสำนักที่ 3 นะคะ สุดท้ายแฟนรอคือเก่าคุณพ่อคุณแม่จักรอบ่รอก็บ่รู้ <laughs> เพิ่นพาว่านะคะ ปิดท้ายกันที่แนวทางของลาวปริศนาค่ะ ลาวปริศนามือนี้บอกว่าตัววิ่งนะคะฟันเม็ดเดียวคือเก่าเหมือนเดิม ฟันวิ่งไปที่เลข <laughs> 2 ค่ะคุณพ่อคุณแม่ลาววันนี้นะคะลาวปริศนาให้วิ่งไปที่เลข 2 นะคะ จับคู่มามี 20 22 24 กับ 28ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักโตที่เพิ่นจับคู่ให้กะลองเอา 2 นะคะ ไปจับใส่ตัวอื่นก็ได้คือกันนะคะกะตัววิ่งกะค่อนข้างมาดีอยู่นะคะ จับคู่กับมีเขาแน่บ่เขาแน่เป็นเรื่องปกติเนาะลองดูนะคะแคปหน้าจอค่ะ คือบอคุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นตะคือบอหนูก็ว่ามันคืออยู่ดิเป็นตะคืออยู่มือนี่ 024นี่บ่ฮึ402นี่โอ้ยอิหยังล่ะเอ้ย2 2 2 0224บอกมื้อแลงโอ้ยคือสิรวยแท้เนาะคันวางสั่นมานี่แม่แคปหน้าจอเด้อจ้า1 2 3 4 5 7 8 9 10นะคะ โอเคเนาะจังใดกะมื้อแลงนี่กะขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะ โชคดีกันเนาะโชคเฮงโชคหมานนะคะโอว่าคุณพ่อคุณแม่จะมักสำนักใดตามผู้ใดอยู่กะขอให้สมดังปรารถนาทุกท่านนะคะมื้อแลงนี้นะคะถ้าบอผิดขาดนะคะ คิดว่าน่าจะมี2อยู่นะคะ <laughs> อ่ะเย็นนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เลขลาวเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งเนาะหลังจากคลิปนี้นะคะเซียนส่องก็จะมีแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากอีกคือเก่า วันนี้นะคะมาแล้วนะคะ PFC ใจดีล่างอย่างเดียวนะคะ ฝากติดตามไว้นำนะคะ แล้วก็มีเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีล่างอย่างเดียวมาแล้วนะคะ มือนี้พร้อมนำเสนอแล้ว และก็มีแนวทางของคู่มหารวยนะคะ จับตามองให้ดีๆ เลขวิ่งจากนายไหมาคู่มหารวยนี่ก็บ่ธรรมดา ฟันบนมาบน ฟันลางมาลางอิลีนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ